สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่เขามารับชมเนาะค่ะ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่เนาะค่ะพี่น้อง เขาครัวอีกแล้วค่ะเพราะว่าหายไปมือนึงเนาะค่ะยากงานมันเกิดลูกพี่น้องเอ้ยเตรียมนั่นเตรียมนี่ก็เลยบ่ได้มาอัดคลิปลงว่าเฮาได้หยังกินแต่ละแลงในอันต่างแดนเนาะค่ะมื้อนี้เฮาสิมาหมกหม้อหน่อไม้ค่ะหมกหม้อหน่อไม้ใส่เอ่อกระดูกหมูเนาะค่ะหน่อไม้เฮาก็ซื้อมาแล้วพริกเฮาก็ตำไว้แล้วหมูเฮาก็หั่นไว้แล้วล่ะค่ะ เฮาสิใส่เป็นหน่อไม้อย่างนี้เนาะค่ะเนาะหน่อไม้นี่ อันนี้ อันนี้สิเป็นยี่ห้อใหม่เขาเอามาลงขายอยู่ร้านเอเชียเนาะค่ะ เขาสิไปล้างก่อนเด้อค่ะ นี่ อันนี้แพ็คหนึงกะเครื่องเครื่องหาร้อยกรัมเนาะกะสิลองเฮ็ดเบิ่งนี่ค่ะเพราะว่ามันเป็นของอันคนจีนเนาะค่ะของจีน่าเนาะค่ะเขาสิไปล้างล้างแล้วเขาสิมากวนกวนซอยเป็นเส้นจักหน่อยเนาะค่ะจะค่อยสิไปเอาเป็นมกเนาะค่ะมกหม้อหมกหมกหม้อหน่อไม้ใส่กระดูกหมูค่ะแล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองผมนะคะ <laughs> อันนี้ นี่ แล้วก็อันนี้เขาก็ซื้อมากระปุกหนึงมีน้ำยานางอยู่แล้วกระปุกนี่ก็อยู่ที่ประมาณตะกี้มัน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 ตะกี้บ่แพงเด้อพี่น้องซุมื้อนี้ของมันขึ้นแล้วค่ะ อยู่กระปุกหนึงก็ได้เป็นหม้อพุ่นละค่ะเพราะว่ามันผสมกับ น้ำยานางมาแล้วเนาะค่ะกระปุกนี้ก็ประมาณอยู่ประมาณสามร้อยเก่าๆก็พอกินอยู่ค่ะพอเอาเฮ็ดกินได้หลายคาบไหมคะเฮาเฮ็ดกินอยู่ครัวแล้วมันได้หลายคาบเขาก็อันนี้ล่ะผสมกันเนาะค่ะ ไปล้างก็เลยค่ะขั้นขั้นแรกเนาะค่ะเนาะไปล้างทำความสะอาดก่อนค่ะอันหน่อไม้แพ็คนี่ แต่ว่าอันนี้นี่เฮาสิใส่ไปเลยนะคะเพราะว่าผสมน้ำยานางมาแล้ว ของไทยเฮานี่ล่ะค่ะ ล้างมาแล้วเฮาก็สิมาทำการกวนค่ะ กวนนี่มันเป็นสีจักหน่อยเนาะค่ะนี่มันสิเป็นแผ่นสีไหมคะพี่น้องนี่ หน่อไม้คนจีนเขาเอามาขายนี่เนาะ เอาอัน เขาสิเอาไปหมกหม้อเขาก็สิมาเคี่ยนจักหน่อยบ่เคี่ยนก็ บ่เคี่ยนก็ซอยเอาก็ได้ค่ะตามความชอบของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ อัน ถือกว่าอันเป็นแพ็คอีกแบบหนึงอีกเด้ อีกแบบหนึงที่เป็นน้อยยาวๆนี่ก็สิสามอวยเก่าๆแต่อันนี้สองอวยกว่าๆเองเพราะซื้อกินอ่อนอยู่เด้พี่น้องนี่อ่อนอยู่เด้ค่ะนี่อ่อนของเขาอยู่เด้ รสชาติก็จืดค่ะเพราะว่าเขาอัน ดองจืดมาแล้วเนาะมันบ่แม่นหน่อไม้ส้มแหมหน่อไม้ดองจืดนี่เขาสิเฮ็ดจังซี่เลยก็ได้นี่ ซอยเอาดีกว่า อืม ซอยเอาดีกว่าควร ได้คือกันค่ะไปอูใส่หม้อใส่เกลือมันก็อ่อนไปเองเนาะนี่ซอยเอาดีกว่าค่ะนี่อืม ตอนยังไงไปเลยนี่ หมก ใส่กระดูกหมูเนี่ยจักหน่อยมันจังมันจังอัน นัวเนาะค่ะเขาสิหมกแต่หน่อไม้บ่ใส่หยังเล่นบ่นัวเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่หมูสามชั้นใส่กระดูกหมูใส่ไก่ใส่หยังก็ว่ากันไปค่ะ อากาศก็เย็นเย็นหนาวหนาวตกข้างนอกก็ได้ อืมอันนี้ต้มจืดก็สิแซ่บเด้อล่ะเนาะนี่อุ้ยแพ็คนึงได้หลายอยู่เด้นี่ แพ็คนึงได้หลายกว่าอันก็มันเป็นหน่ออันยาวๆอีกเด้ นี่ นี่ ข้างนอกก็อากาศก็เย็นเย็น หิมะละลายแล้วก็ ติดลบค่ะอากาศหนาวเย็นอุ้ยอ่อนดีทีหลังสิซื้อมาต้มจืดอยู่ค่ะนี่แกงก็สิแซ่บเด้ค่ะนี่ อันนี้เห็นยี่ห้อใหม่เขาเอามาลงเนาะค่ะแกงก็สิแซ่บต้มใส่กระดูกหมูก็สิแซ่บนี่คิดว่านี่ นี่อู้ได้หลายเติบพุ่นน่ะ นี่หน่อย เดี๋ยวไปล้างจากน้ำก่อนค่ะพี่น้อง ล้างจากน้ำ ล้างสารกันบูดมันออกแล้วค่ะ เวลาเขาดองนี่ตัวสิมะ หวดเขากินนี่สารกันบูดเขาก็ใส่คือกันด้วยค่ะพี่น้อง ล้างออกเป็นฟองน้ำสามน้ำก็ยังดี ใส่ตะแกรง หม้อก็ฮ้อนแล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปค่ะ นี่กระดูกหมูล้างเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ใส่กระดูกหมูลงไปคั่วก่อนให้มันหอมก่อนเนาะค่ะ กระดูกหมูกับตะไคร้ใส่ไปโอ้ยอย่าลงไหนใส่ไปคั่วก่อนให้มันหอมค่ะ นี่ อันนี้ข้าวเบียร์ค่ะข้าวเบียร์คือข้าวเหนียวแช่น้ำนี่แหละค่ะต้มใส่นะคะหมกหน่อไม้มันจะเหนียวแซ่บค่ะ <coughs> ตัก ตักอันนี้ออกก่อนพี่น้อง ตักหัวพริก พริกหัวหอมแดงกระเทียมตำรวมกันไปเลยเนาะค่ะ บ่เฮ็ดเผ็ดปานใดเด้อค่ะเพราะว่าหมกหน่อไม้กับแกงหน่อไม้นี่ใส่เผ็ดมันบ่แซ่บค่ะ มันสิตัดรสชาติหัวไปเลย ตำข้าวเบียร์ก่อนบัดนี้ ข้าวเบียร์กับเกลือตำผสมกันเนาะ เกลือ ข้าวเบียร์เขาก็ตำแหลกแล้วเนาะค่ะเอาประมาณนี้ค่ะ ขัวกระดูกหมูสิใส่อันนี้ลงไปซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเพราะว่าย่านเจเดนกินน้ำบ่ได้ค่ะมันสิเผ็ดค่ะ ว่าขัวสุกแล้ว หมกสุกแล้วจังค่อยสิเด่นใส่พริกลงไปอีกเนาะค่ะ ย่านเจเดนกินน้ำน้ำบอกว่านะสิแม่หมกหน่อไม้ว่าซั่นก็เลยว่าสิหมกให้นางกินน้ำนะ อืม อืม ใส่รสดีลงไปจากช้อนชาค่ะ ชูรสหนึ่งช้อนชาครึ่ง น้ำปลาร้าอย่าเป่าใส่ค่ะ ขัวกระดูกหมูมันเขาก็ตะไคร้กัน วันนี้เขาจะใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ หมกหม้อเนาะค่ะเฮ็ดแบบหมกหม้อบ่ต้องไปห่อไม่ต้องง้อใบตอง ใส่หน่อไม้นี่ลงไปค่ะ โอ้ยกินได้หลายคาบอยู่เด้อนี่พี่น้องเด้อ <coughs> สี่ก็ค่ะ แต่ว่ากระปุกแบบนี้อ่อนดีดีนี่ หน่อไม้บ้านเนาะ สีกับมันออกแตกออกจากกันพี่น้อง เขาควรนะเขาควรเป็นนัวเป็นนัวโดดดิ บ่มีใบตองก็หมกใส่หม้อใส่กระดาษฟอยล์ก็ได้ค่ะสุเตียเฮ็ดใส่กระดาษฟอยล์เด้แต่ว่าอันนี้เอาแบบสูตรง่ายๆง่ายๆเร่งด่วนได้กินรวดเร็ว คนให้เข้ากันกับหน่อไม้อันนี้เนาะ เห็นบ่พี่น้อง เข้ากันแล้วก็เป็นตาแซ่บคือหยังนี้เด้นี่อันนี้บ่ทันใส่พริกหลายเนาะค่ะเพราะว่าสิสิเฮ็ดให้เจเดนกินนำ ใส่ข้าวเบียร์ลงไปค่ะ ข้าวเบียร์ที่เราตำ ข้าวเบียร์ที่เราตำแล้วก็น้ำลงไปนิดหน่อย ตัวสิหมกให้น้ำมันงวดเนาะค่ะบ่แม่นแกงเด้อค่ะนี่สิหมกเด้อค่ะให้น้ำมันงวดพู้นล่ะค่ะคันเป็นหมกนี่น้ำมันแห้งงวดดีเครื่องสุกเข้ากันก็คือแบบเหนียวตุยๆค่ะพี่น้อง นี่คนไว้ใส่น้ำปลาแดกใส่ อันนั้นไว้เนาะเดี๋ยวเติมน้ำปลาร้าก่อนค่ะ ชูรสเขาก็เติมไปแล้วเกลือเขาก็ใส่พร้อมข้าวคั่วไปแล้วเนาะน้ำปลาร้า สองทัพพีพอค่อยซิมเอาตอนมันนั่นสุกว่ามันสิจางมันสิเค็มเขาจะค่อยเติมอีกก็ได้ อืมพูดอะ ใส่หอมอีกจักหน่อย พอคันสุกแล้วตักออกแบ่งให้เจเด่นจังค่อยสิใส่พริกอีกเด้อค่ะเด้อ พอไม่เห็ดเข็มทอง อืมพูดอะ อ้าวปิดฝาเลยค่ะรอให้น้ำมันงวดเนาะค่ะหมกหม้อแบบบ้านๆนี่ละเอาง่ายๆสูตรง่ายๆเนาะค่ะ ปิดฝาค่ะมารอเป็นตอนเดือดเนาะค่ะพี่น้อง อืมพี่น้อง เปิดแล้วก็สิตักออกไปให้เจเด่นเนาะค่ะ ให้ลูกซ้ายค่ะ ตักแล้วก็สิ ไปถ่ายให้นางกินนี่ ข้าวเหนียวจ้ำนางก็มักเลยค่ะนี่ ตักไปถ่ายเจเด่นจักหน่อย คันบ่เผ็ดนางก็กินอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยควรก็ได้ บัดนี้ตักออกไปให้ลูกแล้วก็สิจะใส่พริกอีกค่ะนี่ พริกกับหอมที่เหลือเนาะค่ะ แบ่งออกไว้ให้ลูกแล้วก็สิใส่พริกกับหอมที่เหลือ แล้วก็ใบมะกรูด พริกหอมกระเทียมที่เหลือค่ะ แล้วก็สิใส่เห็ดเข็มทองลงไปค่ะ หมกรวมกันกับเห็ดเข็มทองนี่แหละค่ะหมกหม้ออันนี้บ่ทันแข็งปานใดบ่ทันเป็นหมกแล้วค่ะนี่เราต้องรอให้มันแข็งๆเป็นหมกพุ่นล่ะค่ะ ใส่พริกลูกโดดไปนำแน่ พริกลูกโดดไปนิดหน่อย อืมพุ่นน่ะ หมกหม้อหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มทองก็สิอู้ลวกเข้ากันน้ำเริ่มแข็งแล้วล่ะค่ะ น้ำเริ่มแข็งแล้วเริ่มงวดแล้ว เพราะว่าข้าวเบียร์เริ่มมันสิเหนียวแล้วเนาะ ใส่กระดูกหมูใส่หมูสามชั้นค่ะขนาด แตะซีมันก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันสิจางบ่ อืมจางอยู่จักหน่อย เติมปลาแดกอีกจักหน่อยปลาแดกกับน้ำปลา บ่ทันนัวปานใด มันไม่นัวก็ไม่อร่อยนะคะ หมกหน่อไม้ นี่ ปกติสูตรข่อยนี่สิใส่อันกระชายผมได้จักสี่สองสี่แต่ว่ามื้อนี้มันบ่มีเนาะค่ะไปร้านเอเชียมากระชายเบิดค่ะของเขามาลงสุกวันพฤหัสเนาะค่ะบ่มีกระชายก็บ่เป็นหยังค่ะ นี่ นี่รอยมันงวดจักหน่อยจะเหนียวตุยๆมันก็สิเป็นหมกหม้อเนาะค่ะนี่ปิดฝาไว้น้ำมันงวดค่ะน้ำมันงวดเหนียวๆก็สิเป็นหมกหม้อเนาะค่ะ หมกหม้อหน่อไม้ค่ะปิดฝาค่ะ นี่สิตำแจ่วพริกกันพริกดิบกินกับเด้อพี่น้องเด้อแจ่วพริกดิบไปแต่จำเนาะค่ะใส่ชูรสกับพริกไปแล้วค่ะ แจ่วพริกดิบแจ่วพริกสด กับกระเทียมกับชูรสใส่ไปแล้วค่ะ ไปแต่จำกินกับหมกหน่อไม้นะคะพี่น้องมันก็สิแซ่บจวดจ้าดเข้ากัน อาหารอีสานค่ะตำแจ่วบ่ได้เด้ ตำก็ง่ายๆดอกค่ะชูรสน้ำปลาบักนาวแค่นั้นแหละค่ะ ไปแต่จำกับ หมกหน่อไม้หมกหม้อเนาะค่ะ หมกหม้อหมกหน่อไม้หมกแบบหมกหม้อ กินก็บ่เดี๋ยวพอกินอาหารอีสานค่ะ เบื่อเนื้อเบื่อไข่ก็ลง หาเห็ดหน่อหมอกหน่อไม้แกงผักขี้เหล็กไปซั่นล่ะค่ะเขาอัดกระป๋องมาขายก็ดัดแปลงกินเอาค่ะ ต่างประเทศก็มีอยู่ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินอยากหยังกันได้อะ งมเฮ็ดแต่กับข้าวอยู่นี่แหละ พอเดี๋ยวก็ไปใส่น้ำปลาบักนาวค่ะ น้ำปลานิดหน่อย มะนาวคือเฮ็ดเป็นแจ่วส้มนะคะพี่น้อง เฮ็ดเป็นแจ่วส้มจ้ำกินกับหมกหน่อไม้ เอาผักชีลาวหั่นไว้ถ้าใส่หมกหน่อไม้ใส่ไปแทนนั่นต้นหอมต้นหอมก็มีอยู่ค่ะแต่ใส่ผักชีลาวก็หอมขึ้นค่ะ แล้วแต่คนมักเนาะค่ะ ตักใส่ถ้วยน้อยจ้ำข้าวเหนียวจ้ำกินกับหมกหน่อไม้ นี่เรียบร้อยแจ่วส้มเฮา ง่ายๆ <laughs> พี่น้องเอ้ย อืมมาเบิ่งบัดนี้พี่น้อง อืมเราต้องพยายามคนอยู่เด้อค่ะเพราะว่าข้าวเบียร์มันติดก้นหม้อเนาะค่ะนี่อุ้ย ว้ารวยบ่ค่ะ แต่แซ่บคัก ข้าวเหนียวตุ๋ยอืมรสชาติเฮาก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาสิใส่ผักชีลาวลงไปปิดท้ายค่ะนี่ บ่แม่นอ่อมบ่แม่นอูเด้อค่ะพี่น้องอันนี้หมกหม้อค่ะ หมกหม้อน้ำมันสิอ้วนร่วงสิล่ะค่ะน้ำมันสิ น้ำมันสิเหนียวๆตุยๆจังซี่คันเฮาไปหมกใส่ใบตองมันก็สิอ้วนร่วนเหนียวจังซี่คือกันเนาะค่ะนี่แต่ว่าเฮาบ่มีใบตองเฮาอยู่ต่างแดนเฮาก็หมกใส่หม้อเอาค่ะพี่น้องนี่อืมกูเหนียวข้าวเบียร์ยังคัก ปิดเตาเลยค่ะแซ่บแล้วความนัวได้แล้ว กระดูกหมูก็ นัวเข้ากับหน่อไม้แล้วนะจ๊ะ แต่แซ่บค่ะพี่น้องปิดเตาเลยค่ะ ก็แซ่บๆนำกันค่ะ หมกหน่อไม้แบบหมกหม้อแล้วค่ะพี่น้องอยู่ต่างแดนนี่อืมข้าวเหนียวตุยนัวๆแซ่บๆเสียดายบ่มีกระชายหัวค่ะอันมีกระชายหัวใส่ไปสองสี่แห้งคักแห้งแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ยเอาส่ำนี้แหละค่ะ คลิปนี้ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะ ครัวอีสานไทยในเยอรมัน by แทสโซเดค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นำได้เด้อค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ